กุดเลยหยุดกราบนี่องค์มุนี บอกว่าสวัสดีลูกบ่าวนี่หนุ่ยนี่ที่ใดมา เธอเป็นลูกสาวเล่าไก่จากไหนมามาวัดว่า บอกมาอาจารย์แล้วนี่ต้องการอะไร ต่อจากนครไปสาลี เอานี่พอนี่บุรีหลวง ลูกจากนครไปสาลีนั้นหรือตานีหลวง ตุยเป็นห่วงในวิชาจึงเข้าสู่ป่าใหญ่ ประกาศกรณานาตาเลยแล้วตัดสินใจ มานัตการทานโยคี โอ้ นี่เป็นเจ้าชายของนครไพศาลีครับผม เสด็จพ่อมีพระประสงค์ให้ผมนุสิทธิ์และน้องชายนุสัตว์ ออกหาวิชาความรู้เพื่อจะนำสิ่งนี้ไปให้ประชาชนได้มองเห็นว่าควรจะให้ใครเป็นองค์ราชาต่อจากเสด็จพ่อ ให้ประชาชนเป็นผู้เลือกครับผม โอ้นั่นเขาเรียกว่าประชาธิปไตย คือเอาประชาเป็นใหญ่ในการตัดสิน ครับ ทีนี้ผมเห็นว่าท่านอาจารย์ได้ประกาศว่าจะมีธรรมะเป็นวิชาสอน ก็อยากจะเข้ามาเพื่อสอบถามว่าวิชานี้ผมจะเรียนได้ไหม โอ้ได้ลูกดีแล้วและมาไม่ผิดแล้วแหละ ไม่ผิดแล้วแหละไม่ผิดแล้วแหละ มาแวววับวับเหมือนปีกเรือบินถูกแดดมาแล้ว ขณะนี้กิมยองกังก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เขาชายก็กำลังนั่งรออยู่แล้ว เฮ้ยมึงอย่าเล่นในเรื่องอะไรได้อะไรเลย ไม่รู้มันพูดวันนี้กูอารมณ์มันเสียปรือจูปรือจูเก็บ อารมณ์เสียอย่าปล่อยให้เสียนะเคี้ยวชิเกรตเลยมึงอย่าอุบาทกูนะ ดีลูกเราเป็นเจ้าสถานที่นี้เจ้าชายเขาให้ประเกียรติขนาดไหน อาจารย์ครับวิชาธรรมะที่ผมจะเรียนนี้นำกลับไปนครนั้นมันสามารถที่จะให้กับประชาชนได้ไหม ฟันเดลูก คนที่เธอจะเข้าสู้ในวิชาธรรมะ พอจะตามเสียก่อนว่าเธอปกครองประเทศชาติเธอปรารถนาให้ประชาชนเป็นอย่างไรลูก ผมปรารถนาให้ประชาชนเป็นสุขใช่ คราวนี้เธอรู้ไหมว่าความสุขที่แท้จริงมันมาจากไหน ผมไม่ทราบครับเมื่อไม่ทราบพอจะบอก ความสุขที่แท้จริงมันมาจากความที่ทุกคนรู้หน้าที่มีน้ำใจ เรารู้หน้าที่ว่าเราเป็นใครปฏิบัติอย่างไร ทีนี้เมื่อเรามีน้ำใจเราปฏิบัติธรรมะถูกต้อง นั่นคือความถูกต้องที่เธอควรจะนำไป โอ้แต่อย่างนั้นผมเรียนได้เรียนได้ลูกอ่ะร้อยแล้วร้อยแล้ว ตอนนี้อายุเจ้าใจเต่าด้อยลูกอายุผม นั่นแหละเหยียบแอดไปแล้วเหยียบแอดเหยียบแอดไอ้ลงตามเบิกว่าวกูแล้วเหยียบแอด งอ18เหยียบแอด อายุผมตอนนี้เหรอครับตอนนี้ลูก คือเหยียบแอดเหยียบแอด21ครับปรี คุณครูนั่นอายุ18จะโลกที่นั่นอายุ28มาแล้วนะคุณครู18โลที่ มันพอได้หรอมันแทนที่จะออกวางตัวเป็นที่น่าศรัทธา ไม่รถไฟกูผมมึงตกได้เลยกูสบายจังเลย นี่ผมมึงได้ตู้กันได้เลยกูสบายเลยดิวันนั้นเปล่าหรอกโจเริ่มใจว่ามึงกูสบายจังเลย มันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พอดีเลยลูกพอดีแล้ว คราวนี้ธรรมะนั้นมันแบ่งเป็นสองระดับ ขั้นต้นนี่เขาเรียกว่าศาสนาพิธีหรือพิธีการในศาสนา6 เดือนแรกพอจะให้ลูกศิษย์เป็นผู้สอน ลูกศิษย์นั้นใครฮะ เตืองทิพย์เธอเป็นเด็กกำพร้าจริงแต่มีวิชาความรู้ในด้านธรรมะ เขาก็ดีดีครับจะไม่ต้องลำบากท่านอาจารย์ ข้าไปลูกเอื้องทิพย์ข้าไปทำความเคารพเจ้าชายจ้ะ แล้วจะได้ถวายการศึกษาโชควาสนามันจะดีต่อไปลูก ข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอจ๊ะข้าไปเดี๋ยวนี้เลยลูกข้ามาลุกพลุดก็มาลุกแพรมก็มา ไม่รู้บทกูจิตแต่มันกุดจิตติดโจทย์เลยไม่เลยว่าดิมึนหรือไม่เร็วนี่ ขอกราบถวายบังคมเจ้าค่ะเจ้าชายที่เคารพ หม่อมฉันชื่อเอื้องทิพย์ค่ะ ยินดีที่จะถวายการศึกษาเจ้าชายละ โอ้เลยครับผมยินดีมากครับคุณครูที่เคารพ ก็อย่ามาเรียกฉันว่าครูดีกว่ามั้งเรื่องที่เป็นเพียงเด็กกำพร้า แต่ผู้สอนวิชาความรู้ก็คือครูผมผู้เรียนก็คือศิษย์ถูกไหมครับอาจารย์ ถูกต้องแล้วเลยลูก โอ้ถ้าถูกต้องนั้นแสดงว่ามันต้องถูก3 โตโด มันต้อง808ไม่รู้ไอ้ไรเบอร์นั่นนะ มึงแหน่งก้อนในน้องเมียทราบแล้วเปลี่ยนเหรออย่าเจ้า ฉันจะถวายการศึกษาอย่างเต็มที่เจ้าค่ะครับผมขอบพระคุณมากนะครับคุณครูที่รัก อาจารย์คะเจ้าชายรับสั่งเรียกหนูว่าครูที่รักคดีเลยลูกคือการรักการเคารพครูเป็นสิ่งที่ดีเธอก็ต้องเรียกว่าศิษย์ที่รัก ค่ะด้วยความยินดีครับศิษย์ที่รักครับคุณครูที่รักคำก็รักต้องคำก็รักเขารักอย่างไหน จำตรงไหนทำไมเขาบอกว่ารักรักรัก หรือเรา พี่สอง ผู้รักน้องนี่เราจะต้องอกหัก ไอเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่แน่นอนนัก เพราะมึงไม่รักไม่ได้ดูหน้าตา เขานั้นเป็นคนรูปสวย แต่มึงเองนั้นหน้าเหมือนเป็ดวา ไปลงเลน้อยไปอยู่เลน้อยดีกว่าไปเป็นเป็ดว่าแล้วลงหานกนางนวลกันไอไรสักทีอะ จะปั่นนี้แล้วมันไปเร็วนักหน้านะโอ้สนุกกันดีนะครับสำนักนี้ ทำให้ผมสบายใจแล้วนะอาจารย์ครับทำให้ผมหายคิดถึงประเทศชาติ ไม่ <laughs> คราวนี้เจ้าชายได้ศึกษากับเอื้องทิพย์สัก6 เดือนลูกครับผม หลังจากนั้นพอจะซ่อนต่อ คราวนี้เอื้องทิพย์ให้เจ้าชายรับศีลรับพรจะขอลูกนั้นบันไดขั้นแรกของการศึกษา ค่ะรับปีหน้าจากอาจารย์ไปก่อนนะจ๊ะเจ้าชายครับคุณครูที่รักค่ะศิษย์ที่รัก ตกลงเป็นนั้นว่าอังสุมาลินก็คงจะจากกูโบริไปแล้ว ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันรักชายเล็กอ่ะ ชายใหญ่จะมายุ่งกับฉันยังไงโอ้ยลิ้นวะนะฮาโร่ย มันไปกันจริงเหรอไอ้พวกสำนักเรานี่ เจ้าชายเข้ามาราตนาที่นาลูกแล้วพอจะได้บอกที่นายแล้วจะได้ผักได้พรลูก โอ้อาจารย์ครับผมต้องขอโทษนะซอยลูก ผมมาราตนาศีลห้าไม่ถูกผมลืมไปแล้วฮะคือศึกษาอยู่แต่เรื่องไอ้การบริหารในด้านกฎหมายหรือว่าในการรบทัพจับศึกในตำราพิชัยยุทธสงคราม ในเรื่องธรรมะนี่ยังไม่เคยศึกษาครับ นี่แหละเขาจึงว่าธรรมะนี่มันเป็นของที่ต้องเรียนรู้ ทำยังไงดีฮะไม่แปลกลูกพอใจคนในสำนักนี้นำจะได้รู้ว่าสำนักวัดโพเอ็นนี่มีคนเก่งธรรมะ โอ้เคยดีอ่ะ นายตองเข้ามาที่ลูกเข้ามานำเจ้าชายที่ <laughs> เห็นไหมแกว่าเร็วกากูคนเดียวความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเลย เจ้าชายกับเจ้าชายและกับกูไม่ได้เป็นผู้นำมันเปล่า วันนั้นเดินไม้แต่ก็ไปแต่งงานแต่ก็โม่รถ เขาแม่กูไปเขาแม่กูไป แต่เรื่องไงเนี่ยก็รถกันนั้นไม่ได้ออกนี่ก็กูไม่ขึ้นมัน ทำใจปั่นพื้นนี่เครื่องไม่ติดดิ มึงทำไปเพื่อกูรักลูกแจ้ไว้เลย ไปปลื้อ ก็แล้วบอกกูให้ลูกแจ้ก็มึงได้ปล่อยเลยตกตอบสามทีแล้วกูกัน ตกสามทีพอแผ่นมันบางแล้วเข้าจากลื่นเลยงานยาง อ่านได้มานำเจ้าชายนี่ครับ เจ้าชายครับ ข้ากระหม่อมก็ทำความเคารพชื่อนายทองเถงตึง ยินดีมากนะครับพี่ทองที่ได้รู้จักครับ ตอนนี้เจ้าชายนี่ด้านหน้าสิ้นไม่เป็นครับไม่เป็นนะครับ พี่ทองช่วยนำผมหน่อยนะครับครับครับพอผมเลยบายบายก็คือพอพี่ทองเลยสบายไปหมดทุกอย่างเลย ครับขอบคุณมาก ถ้านำเลยลูกนำ เอาที่หน้ายันที่หน้าเลยลูก เอาว่านี่นะแต่มันยังอยู่กี่ฮะลูก กูว่าหน้าว่าครับไม่เป็นหมากว่ากะเคลียร์ไม่โตกอยู่แบบนั้น เอานำแล้วครับพี่ทองครับครับพร้อมเลยยังครับพร้อมนะ ว่าดังๆนะครับครับ <coughs> เอาเลยจ้ะนะอ้าวเลย แนะนำที่จ้าพี่ทองค่ะครับเปื่อเตอร์น้องนะค่ะเปื่อเตอร์ เอาเลยนะอาจารย์ ออกได้เดี๋ยวแล้วผู้โดยสารเต็มแล้ว ลงเลไปเลย โอ้ว่าใจหนอใจ โอ้ว่าใจหนอใจ รักใครกันแน่ รักใครกันแน่ ว่าอย่าเปลี่ยนอย่าแปลเอาไว้แน่สักคน น้องจ้าพี่ยาไม่บายใจ ทำไม หรือจะหน้ามน เมื่อก่อนบอกรักพี่ทองสัญญากับน้องมาตั้งสองหน วันแกล้งโปนเราก็ไปกวางก็แกล้งโปน พี่เองไปกับหน้ามน อ่านกรีตากะป้าน้องไปเตี๋ยวกรีตา อนิจจาอย่าให้พี่ตองมองมน เห็นว่าเขารวยเขาหล่อพี่ตองตายเสียยังดีกว่า พี่ตองตายเสียยังดีกว่าจะอยู่กินน้ำตาในวันวิวาหน้ามน หรือที่ไป นี่มันยากจริงอาจารย์ครับผมว่าตามไม่ทันเลยมาตอนหลังอะ ทำไมราตนาศีลมันยากอย่างนี้ แล้วจะมันถูกกะลูก อ๋อไม่ถูกเหรอไม่โต๊ะไม่โต๊ะแต่มูกปริ้นไว้แล้ว โอ้ถ้าจมูกปริ้นนั่นแสดงว่าเอาขี้ออกเสร็จแล้วใส่อ่อนต้ม ต้มเสร็จแล้วใส่ข้าวเหนียว ยัดลงไปในใส่ข้าวเหนียวเอาน้ำจิ้มมาว่างให้เรียบร้อย จิ้มน้ำจิ้มให้เสร็จโอ้ยมันแสบอีหลีแท้ ใช่อยากใส่กรอกเมา มันไม่ถูกเหรอ นี่เธอแล่แต่เจ้าชายหนูทิศนายท้องนั้นอยู่วัดโพเอ็นมาอายุมันแก่ว่าเปล่าเรียวถูกต้นในวัดนี้ แต่มันเหมือนวักแก่แกงลูกดำแดงมันไม่รู้ธรรมะมันไม่รู้อมบัวแหกก็ไม่รู้ขี้หัวขี้ปืนแต่มันไม่เคยสนใจธรรมะกันนี้เจ้าชายอยู่กับนายทองนั้นจำไว้เลยคนไม่รู้ธรรมะนั้นพูดจานั้นมาเหตุผล โอ้พี่ทองทำไมไม่ศึกษาเลยครับอยู่ในแสงสว่างมาหลับตาตัวเองน่ะ แต่เราไม่รู้ธรรมะแต่ว่าบาปเราช่วยยืนมันจันเราช่วยล่างนั้น เตี้ยงเตี้ยงไม่ใช่เตี้ยงแต่ว่าพูดปลอมกันนี่ อ๋อ นี่คนเรามันต้องรับรู้เนี่ย อาจารย์ครับไม่ทำไม หรือทำยังไงผมจะได้รับศีลน่ะ ไม่อยากลูกเดี๋ยวพอจ้าคนที่รู้ คนที่ไม่รู้แต่อย่าไปสนใจอย่าไปคบค้าสมาคมให้มากในด้านธรรมะก็ไม่รู้ครับ ใครจะนำผมได้ครับอาจารย์หนูนำเองดีกว่าครับหลวงพ่อเดี๋ยวลูกให้เจ้าชายได้เห็นไปแต่ละคน เขาตึงว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ย่นพิสูจน์มากลากพิสูจน์ทีมาหาดับกระตวงเหลาดับกระเหลา เอาค่อยเดียว ไงลงบนคูไปฉัน หรือขยายผ่อนคูไปแล้ว นายแก้วลุกขึ้นแล้วข้ามาลุกหา กูไหวยอบเก่งบ่ดิ พี่แก้วมานำหน่อยดิจ้าพี่ ได้เหลืองกูกันเอาแล้วลูกนำเจ้าชายให้ได้ราชนาสิ้นดับสิ้นจ้ะนะ ได้เหลืองแล้วกูกัน พอดีกับผมเจอแก้วกับโอ้พี่แก้วนี่เพิ่งสึกเลยแต่จำเวนก็ไปแล้วตะกัน กูว่ากำลังรับก็พอดี ช่วยนำผมมาราธนาศีลสักหน่อยเถอะครับนะผมจะขอบพระคุณมาก ได้เหลืองมันก็รู้นะไม่ว่ามันดุนเดียวกับกูดิ คือราชนาศีลนั้นผมลืมจะเจวักแรกเนี่ยยัน แต่พี่แค่จำบทแรกไม่ได้เหรอขาไปปอกด้นดำเลยผมไปโต๊ะแล้วนี่ ช่วยบอกมันดีลูกเรื่องทิพย์ค่ะ วักแรกไม่ยังปันเตค่ะวิสุงวิสุงลืมมีท้ายเนี่ยอาจารย์จะไม่รู้นี่มาลืมได้ <laughs> มายังปันเตวิสุงวิสุง ถามอันแล้วใหญ่ครับนั่นวักแรกดอกอะ ไอ้ไรลาวกันแล้ว มายังบันเตวิทุ่งวิทุ่งรักข้านัทท่ายาอ๋อตากล้องนู้ช่องโทษลืมแล้วลาวเลย ถามอันใหญ่มีอีกค่ะมายังมันเตวิสุงวิสุงรักขานัทายะติสรเนนะตาปัญจศีลานิยาจามะ วันนั้นผมเอ็มโลกชิมแล้วนะเหลือดเลย ลืมได้นี่อาจารย์ใจว่าตามผมนะครับ เรียบร้อยแล้วครับครับ ท่านี้เอาเลยลูกอย่าชวนแรงหล่ะเจ้ามงกลัวเดี๋ยวเรา เอาให้ดังๆลูกนะครับว่าตามมาครับครับผม <coughs> มะยังปันเตหานั่นเลยลูกมานั่นเลยนั่นเลยมะยังปันเต ไม่ได้แล้วลำลืมแล้ว มายังปันเต วิ่งสูงวิ่งสูง วิ่งสูงวิ่งสูง หัวเทียนบอดก็จูง หัวเทียนบอดก็จูง รอเพื่อนฝูงยืมที่บิดหัวเทียน ชาว่าไม่ใช่แบบนั้นนี่เดียว อะไรวะรอเพื่อนฝูงยืมที่บิดหัวเทียน รอเพื่อนฝูงยืมที่บิดหัวเทียน ไอ้ไรอะลูกไอ้ไรอะน้องเมียรถมอเตอร์ไซค์อะไรว้าว แล้วมึงรู้ไหมอะก็ไม่อะไร แล้วก็เอามาใส่เห็นเดียก็เอา กรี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  ในที่สุดเธอก็ผิดหวังเหมือนเดิมจะไม่กินยอมกัน โอ้นี่แสดงว่าพี่แก้วก็ไม่รู้เลยเนี่ยนั่นแหละลูกเธอเล่อะ บางที่เธอไม่เข้าพระทัยว่าแต่ละคนเธอเข้าใจว่ารู้เอ๊ะทำยังไงผมจะได้รับศีลจากหลวงพ่อล่ะ เดี๋ยวแต่ ลูกนำเองดีกว่าค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยดีไหนเดียก็ได้ไหมลูก โอ้ยสบายมากอะล่ะธนาศีลไม่ใช่ของยาก ถ้าเรียกนำได้รมรู้จังไงต้องว่าบ้า กูกับมึงมันรถตัวนี่โย้ยรถรุ่นตัดจะกว่ามดกว่าไม้ แต่กูตายเรียกนำได้กูไม่อยู่เลยแกกว่าบ้า กูจะรถหมดไว้เรียกมันนำได้กว่ากูจะไม่อยู่เลย ไม่ทำเพื่อ แล้วกูจะตายอย่างแปลกประหลาดแล้วกูจะเจอนำพึ่งกลุกว่าในมาเรียแล้วกูตายปลอมมาเลยว่าบ้าจริงเลย คือมดที่อ้อเราไม่แน่หาตาไหนเรียกนำได้ก็มาลุกเข้ามาได้เลยจ้ะพี่เดียกโอ้ยสบายมากน้องเอ้ยแต่ลาธนาเชนหามันบ่แม่นของยากเนอะ ของจังดันนี่บ่แม่นที่ของยากนี่ ใครร้อยแกบ่แม่น อ๋อป่าจ้าอีจ้ามันจะเหมือนบ้านเรา บ่แม่นนั่นแปลว่า ไม่จ่ายตกไม้น้องเมียแม่นแล้วแม่ผัว ถ้าคิดถึงกันบานสู้ว่าเพื่อคิดฮอดคิดฮอดคิดถึงกันคิดฮอด ตาหมากหลาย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  หลายหลาย อย่าตาหัวหัวควายควาย อ๋อ ไม่เหมือนไม่เหมือน นี่จ้าผู้ชายเอ้ยวาวศีลหาตามคอยเนอะครับพี่นำผมเถอะนะ โอ้ย โอ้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  การอาราธนาศีลหาเริ่มต้นว่ามายังปันเต มายังปันเตติสรเนนาสา ปันเอ้ยปัญจศีลา ต่อจบว่านิยาจามา โอ้ยเน้อน้องโอ้ยเน้อน้องเจ้าผู้เบาไอ้ที่เบาไอ้ฟัง ฟังฟังฟังเนื้อฟัง ฟังฟังฟังเนื้อฟัง กาละมังใส่ข่าว ฟังฟังฟังเนื้อเจ้าพดข่าวใส่กาละมัง เริ่มต้นว่ามายังปันเต เริ่มต้นว่ามายังปันเต ปิดรุงวิรุง รักาณถายะติไอ้ตีสารเน นาตางา ปันแล้วปัญจศีลา ปันแล้วปัญจศีลาว่าไปว่านานิยาตามา จำได้แล้วบอและจำได้แล้วบอ ไม่ยังปันเตวิสุงวิสุงรักขาณถายะ ตีสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แม่นแล้วแม่นนิลี แม่นแล้วแม่นนิลีว่าวจังสีน่ะมันลงจังสัน อาจารย์บอกศีลหายเจ้าใจยกไหวมือกันสิ่งนี้แม่นแล้วนะน้องเอ้ยสิ่งนี้แม่นแล้วนะน้องไอ้รับรองมันที่ว่าวจังสัน ต่อตุติยัมปี ต่อว่าตุติยัมปีมาเก้านี้ก็มายังปันเต ปันเอ๋ยมายังปันเตโอ้คือเก่าว่าวเด้ตีสารเนแล้วก็หน้าตา กลับไปเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมที่จะเติมบอกให้จำได้จำได้แล้วบอ โอ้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  จำได้แล้ว บักเอ้ยไอ้บักตองบักเอ้ยไอ้บักตองอยู่มาในวัดในว่าหลัดหน้าที่หน้ามึงก็ว่าวบ่ได้ อยู่มันขายหน้าหมา กูแต่งตึงเลย อานิจจาจังสันบักเอ้ยไอ้บักแก้ว มึงก็คือกัน หายเขามาทั้งนั้นอรัตนาที่นามึงก็ว่าบ่เป็น ขอบพระคุณหลายๆผมรางวัลให้พี่500 บาทครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ย ได้แล้วได้500ได้แล้วได้500ไปหาสาวน้อยห้องอาหาร โอ้แม่สาวตาหวานน้องนั่งยิ้มรอปีตาอยู่อีน้องมาตาควรอิ่มยิ้มน้ายิ้มเอ้ยห้ามแต่ฝันเอ้ยแม่รินเหล้ารินเบียร์ ไอ้ที่มีเงินเสียได้มา500แม่สาวน้อยมานั่งบริการ นั่งจิตติดกับตาหวานไอ้รับตานกินเหล้ากินเบียร์เงินคอยเสียนะไปแล้ว500มาที่ลาดควนหนุนโอ้ยเนื้ออุ่นนกก็ดีบ่น้อยหมดแล้วหมดแล้ว500ให้หมดแล้วเนื้อน้องกลับมาปากคลองเหมือนเดิม แล้ว โอ้ยหมดแล้วบ่เหลือสักบาทหนึ่ง500เนาะ ผมเอางานแล้วหมดแล้วบ่เหลือแล้วแซ่บอีหลีแท้ ใครร้อยแซ่บอีหลีร้อยมันเลยไงต้องไปเจอน้ำพึ่งมาคลุกว่านเขา ผมว่าเป็นนี่แหละผู้แลตะลุกนายเดียดมันมีความสามารถเอาแล้วลูกเจ้าใจกันนี่รับศีลรับพรเสีย ครับผม ผมจะได้รับศีลนะ ตามอาจารย์หรือตำหน้าที่ ตอนนี้หนุ่ยนี่บอกสินะ ตัดความว่าบุตรราชาได้รับศีลปอนาตินสงสัย ปฏิบัติต่างรับตำนำพระไตรเมื่อกลับไปพระปารา นี่จะมีแต่ความต้าวอน นี่แหละลูกคือไม่ความว่าตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้านั้นตั้งแต่พานาอาทินนากาเมหรือว่ามุสาทุราลูกตื้อไว้หยุดมันครับผมอาจารย์ขาแล้วจะเริ่มศึกษาเมื่อไหร่เลยจ๊ะพรุ่งนี้เช้าลูกเจ้าใจเสวยพระกยานเสร็จแล้วก็ต้นไปสัก6 เดือน ให้เจ้าใจได้รู้สถานที่วัดวารามนำไปลูกให้คุ้นเคยกัน ค่ะเชิญเสด็จทางนี้นะจ๊ะจะได้คุ้นเคยกับสถานที่ครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตไปหาความคุ้นเคยครับ ครับเพราะขณะนี้เคยกำลังเปิดโอกาสให้คุณอยู่แล้วนะครับ อาจารย์กับปัญหามันจะเกิดครับ ปัญหาอะไรลูกไอ้แก้วมันตัวอยู่ยงส่งเสริมมันครับถ้าจะทำให้เด็กเขาเรียกว่าจีโพรงให้กระรอกก็ดีนะกระรอกกับโพรงก็เอาฟางอุดเผาและแกงครัวมึงอย่ามัวกูนายเด็กนะ กูไม่ใจแม่พวกน้องเมียกับมึงนะ เอาเลยลูกนายท้องฉันจะให้เธอคอยดูแลความประพฤติของเด็กเพื่ออย่าให้มันเกิดโลกวัฏจักรครับ ได้ยินแล้วใช่ไหมว่าข้าได้รับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อย แล้วครูจะยุยงให้เด็กมันสอยให้จนได้ อาจารย์กับผมจะพาเจ้าชายไปปักกับผม ดีแล้วเลยลูกเธอค่อยปล้นนิบัติครับแล้วกูจะยอนให้มันเอากันเสียจนได้ อาจารย์เอ้ยเมื่อกี้ได้500หมดแล้ว ดีแล้วเลยลูกเออนะเราสร้างความดีนั่นก็เรียกว่าตกน้ำมีเลยตกไฟมีไม้โอ้ปลาไหลนี่แกงครัวอาจารย์ใส่มันขี้หนูลงไปอ่ะขอยแรงกันแล้วจ้ะ โอ้คนละเลียงกันเนาะ มาอยู่ที่นี่พี่สบาย เอาหน้าผู้ชาย นอนนี่จะต้องศึกษาปีนี้ให้พ้น อยู่ที่นี่แหละสบายได้กังวลนอตั้งบุตรตสาพลเมื่อพบโยคี ก็เพราะเรื่องนี้มันยังยาก ตอนนั้น มันยังยาก ตอนนี้พี่น้องที่เคารพครับเราก็มองเห็นเด่นชัด เจ้าชายนุสิตได้มาพบกับธรรมะ ธรรมะนี่ก็เรียกว่าพุทธะพุทธะแปลว่ารู้หรือตื่น นุศาสตร์ได้ไปพบกับไสยเวทไสยะแปลว่าหลับ ทั้งสองวิชานี้มันมีเคียงคู่กันอยู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว มนุษย์ได้รับเอามาใช้กันแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าจะถามว่าอันไหนดีกว่ากันครับท่านผู้รู้ท่านปัญญาชนคงจะมีคำตอบกันอยู่แล้ว เรามาติดตามกันต่อไปดีครับว่าเจ้าชายพระองค์ไหน จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวนครไผ่สาลี เพื่อที่จะทำหน้าที่บริหารอาณาจักร สืบต่อจากองค์ราชาเกตุริยันต่อไป โอ้โห <laughs> เอ๊ะ นี่เราเดินทางมาถึงดินแดนของชาวมนุษย์แล้วเหรอเนี่ย โอ้มนุษย์นี่ตัวมันเล็กนี่หว่า อ้าวแล้วนครนี้เป็นดินแดนของมนุษย์แล้วใครเป็นองค์ราชาล่ะ เขาจะรู้จักพ่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะต้องสอบถามไอ้มนุษย์ผู้ที่มันกำลังเดินมาดู แต่มันไม่รู้เรื่องเราจะได้มีอาหารมื้อกลางวันเสียวันนี้ <laughs> หยุดไว้ ไอ้ไรเราอะนี่ หันมาทางนี้ แล้วตอบคำถามของข้า ตอบให้ดีนะ เพื่อชีวิตของเองจะได้มีโอกาสดูดวงอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ โดยแบเอ้ยแบ